มาเบิ่งเด้อมื้อนี้ยายแล้วบ่แม่นเราตัดแล้ว เบิ่งยายพายายมาเอาหน่อไม้จะไปหมก อ่าใส่ยายเบิ่งดูก่อน มีจักหน่อนะเราเอา
มีสองอันนี้เลย
มีสองหน่อจะไปหมกค่ะ มันมีหมูมันอยู่ ได้สองหน่ออันนั้นก็สองเนาะเป็นสี่พอดี อันนี้หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่ยาย
อืม
หน่อไม้เลี้ยงน้องเด้อค่ะเด้ออันนี้อ่าเสียงฮักเพิ่นก็หน่อนี้อ่อนนะแซ่บค่ะ ถ้ามันคาก่อแบบนี้อืมไปได้สองมีบ่มีอีกบ่ <laughs> หน่อหน่อไม้ใส่เบิ่งลูกยายค่ะ อืมเอาค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดนี้หลายจักหน่อนี่หลายแท้ๆค่ะหกเจ็ดห้าหกหน่อพุ่นละปอกแล้วขาวเลยสวยอยู่เด้อค่ะ นี่ยายกำลังจักอยู่อยากมาเบิ่งเวลาเฮาต้มเฮาหยังได้หลายเด้อเนาะยายนี่
อืม
จักหมกเนาะสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ค่ะ เมนู วันนี้จะทำหมกหน่อไม้ คนเพิ่นมีคนอยากกินเพิ่นสิซื้อหมูสามชั้นมาใส่จักกิโลนึงเพิ่นว่า
อืม
<laughs> ใส่เห็ดอยู่บ่ยาย
จักแล้วถามเขา
เนาะถามเพิ่นเจ้าของเมนูเพิ่นเบิ่งในยายจักแล้วก็นึกเลยไปต้มค่ะ จักเสร็จแล้วก็ต้มยันเต็มหม้ออยู่อ่อนๆค่ะหน่อไม้อ่อนแห้งขนาดเลยเบิ่งค่ะกำลังต้ม เดี๋ยวจะได้ไปตำหมก ต้มให้มันจืด มันมีสูตรเด้อค่ะเด้ออันต้มหน่อไม้ให้จืดเร็วนี่ ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสใส่เกลือ เอาเบิ่งต้มมันจืดมาแล้วก็สิไปตำเลยค่ะเด้อขั้นตอนต่อไป
สิตำโอ้ยอ่อนลุยสวยอยู่ ถ้าตำตำคักๆตำแหลกๆหมกมื้อนี้อันนี้ก็ตำเรียบร้อยแล้วค่ะตำตำข้าวเบือใส่พร้อมข้าวเบือเนี่ยอืมคักขนาดค่ะหน่อไม้สด เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นปรุงบัดนี้ หมูสามชั้นแล้วค่ะ แพงค่ะหมูก็ขึ้นราคา โลละร้อยแปดสิบโพดเด้มีแต่อันขึ้นราคา อย่านางลงไปแล้วมะเขือนี่ก็เก็บเอาพริกหลอนี่ก็เก็บเอาในข้างเฮือนเลยค่ะ ต้นข้างเฮือน
มีมาขวานเนาะเฮือนอื่น
อืมใส่หมูสามชั้นลงไปแล้ว ผักอันนี้ดิเราตามด้วยผัก ขั้นตอนการปรุง ใส่ปลาแดกนัวๆนี่แซ่บแน่นอน ลงมาแล้วค่ะ ปรุงฮอดบ่ได้ปรุงให้เบิ่ง พื้นที่เก็บข้อมูลเต็ม <laughs> มาเบิ่งขั้นตอนการห่อหมกเลย คุณยายเพิ่นกำลังนั่งหมกอยู่ได้หลายแล้วนะยายเนาะ ใส่หมูสามชั้นเด้อค่ะ เด้อหมกหน่อไม้มื้อนี้ ใส่เห็ดเข็มทอง ใส่ผักสะแงงค่ะ
ใส่ปลาแดกตวง
เออปลาแดกก็เหม็นเหม็นดอก
เมนจนลานเล่นขึ้นถึงเฮือน
เพราะบ่ เพราะบ่ได้อันนั้น ถ่ายบ่ได้ได้เพิ่งล้างอันนั้นโทรศัพท์เคลียร์โทรศัพท์แล้วนี่ หมกหน่อไม้นะคะใส่หมูสามชั้น
ใส่ผักอีเลิศ
เดี๋ยวมาเบิ่งมีผักอีเลิศนำฮองก้นผักอีเลิศฮองก้นมันนะคะ หมกแบบพื้นพื้นบ้านแบบอีสานอีสานแบบลาวๆนี่แหละค่ะ ห่อเสร็จละ สถานหนึ่งบาดนี้ มาเบิ่งหนึ่งสุกแล้วหน้าตามันสิเป็นแนวใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อหมกหน่อไม้ ลังหนึ่งเด้อค่ะเด้อบาดนี้ ห่อแล้วก็นึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันตอนมันสุกเด้อค่ะ ตอนนี้ค่ะกำลังนึ่งอยู่ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อปู้เป็นตาแซ่บขนาดค่ะเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งค่ะนี่สุกแล้ว เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งนะคะ ค่ะเด้อนี่แล้วแหละค่ะปู้แซ่บขนาดคุณตาเพิ่นนั่งกินทางในแล้วอันนี้แกะให้เบิ่ง วันนี้ถ่ายคลิปด้วยความทุลักทุเลเด้อค่ะเด้อ โอ้ยยากแท้ๆกว่าสิแล้ว มากินนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะหน่อไม้สด แซ่บๆนำกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเมนู